ในปี 1989 วงการวิทยาศาสตร์ได้รับความตื่นเต้นจากการประกาศว่ามีนักวิจัยสองคนในรัฐยูทาห์ค้นพบวิธีที่จะใช้พลังงานนิวเคลียร์ฟิวชันในเซลล์อิเล็กโทรเคมีขนาดเล็ก หากเป็นความจริง การค้นพบนี้จะปฏิวัติการผลิตพลังงาน และอาจนำไปสู่การมีโรงไฟฟ้าขนาดเล็กในทุกครัวเรือน วิธีการแบบดั้งเดิมในการเริ่มต้นปฏิกิริยาฟิวชันต้องอาศัยการให้ความร้อนกับแก๊สจนถึงอุณหภูมิที่สูงมาก หรือยิงลำแสงพลังงานสูงไปยังเป้าหมายที่เตรียมไว้เป็นพิเศษ เพื่อเริ่มปฏิกิริยา แต่วิธีการเหล่านี้ต้องใช้เครื่องมือที่มีขนาดใหญ่และต้นทุนสูง และยังไม่เคยผลิตพลังงานได้มากกว่าพลังงานที่ใช้ไปเพื่อเริ่มปฏิกิริยา ในทางกลับกัน วิธีการใหม่ที่เรียกว่าฟิวชันเย็นนั้นเรียบง่าย ต้นทุนต่ำ และดูเหมือนจะผลิตพลังงานได้เป็นจำนวนมาก หากได้รับการยืนยัน นวัตกรรมนี้จะทำลายความเชื่อเดิมเกี่ยวกับกระบวนการนิวเคลียร์ แต่หลังจากประกาศ นักวิทยาศาสตร์และวิศวกรในห้องปฏิบัติการและมหาวิทยาลัยทั่วโลกพยายามทำซ้ำการทดลองนี้ กลุ่มหนึ่งที่พยายามทำซ้ำผลการทดลองนี้อยู่ที่มหาวิทยาลัยเท็กซัส A&M ระหว่างการทดลอง พวกเขาพบว่าบางเซลล์มีทริเทียม ซึ่งเป็นผลพลอยได้ที่เกิดจากการฟิวชัน แต่สิ่งที่น่าสงสัยคือมีเพียงบางตัวอย่างของเท็กซัส A&M เท่านั้นที่มีทริเทียม ขณะที่การทดลองของยูทาห์ต้นฉบับไม่พบเลย และการพบทริเทียมในเท็กซัส A&M ก็ไม่สม่ำเสมอ การตรวจพบทริเทียมน่าจะช่วยสนับสนุนทฤษฎีว่าฟิวชันเกิดขึ้นจริงในเซลล์เหล่านี้ แต่ด้วยจำนวนตัวอย่างที่น้อยและความไม่สม่ำเสมอของผลลัพธ์ควรทำให้นักวิจัยระมัดระวังในการรายงานผล อย่างไรก็ตาม นักวิจัยกลับรีบรายงานผลในที่ประชุมและวารสารทางวิทยาศาสตร์ ความตื่นเต้นนี้นำไปสู่ข่าวลือและข้อกล่าวหาเกี่ยวกับการทำงานที่ขาดความรอบคอบ
และในวิดีโอนี้จะทำให้เราได้ทราบถึงการระบุประเด็นด้านจริยธรรมที่เกิดขึ้นระหว่างการวิจัยและการทดลอง การตัดสินใจเลือกวิธีการวิเคราะห์ที่เหมาะสมที่สุดสำหรับการจัดการกับประเด็นด้านจริยธรรมในการวิจัย และการทำความเข้าใจกับแนวคิดของวิทยาศาสตร์ที่ผิดพลาด และวิธีการหลีกเลี่ยง
Introduction.
วิศวกรหลายคนจะมีส่วนร่วมในการวิจัยและการทดลองในระหว่างเส้นทางอาชีพทางวิชาการและวิชาชีพของตน แม้วิศวกรที่ไม่ได้รับทำงานในห้องปฏิบัติการวิจัยหรือสถานศึกษา ก็ยังสามารถมีส่วนร่วมในการวิจัยและพัฒนาหรือการทดสอบผลิตภัณฑ์หรือการออกแบบใหม่ได้ ในบทนี้เราจะพิจารณาประเด็นทางจริยธรรมที่เป็นเอกลักษณ์บางประการที่เกี่ยวข้องกับงานวิจัย
จริยธรรมและการวิจัย มีประเด็นทางจริยธรรมสำคัญสองประเด็นที่เกี่ยวข้องกับการวิจัย ได้แก่ ความซื่อสัตย์ในการเข้าถึงปัญหาการวิจัย และความซื่อสัตย์ในการรายงานผล ประการแรกเกี่ยวข้องกับสภาพจิตใจที่จำเป็นต่อการดำเนินการวิจัยให้ประสบความสำเร็จ สภาพภาวะจิตใจนี้รวมถึงการหลีกเลี่ยงแนวคิดที่ติดลบเกี่ยวกับผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้น การเปิดใจยอมรับการเปลี่ยนแปลงสมมติฐานเมื่อหลักฐานยืนยันว่าการกระทำดังกล่าวเป็นสิ่งที่ควรทำ และโดยทั่วไปแล้วจะต้องแน่ใจว่ามีการรักษากรอบความคิดที่เป็นกลาง ดังที่เราจะเห็นในกรณีต่างๆ ในท้ายของบทนี้ ทัศนคติเช่นนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะสันนิษฐาน แต่มีความจำเป็นต่อการผลิตผลวิจัยหรือการทดสอบที่มีประโยชน์ หลังจากนี้จะต้องมีการรายงานผลอย่างถูกต้อง เมื่อทำการทดลองหรือทดสอบแล้ว จะต้องไม่กล่าวเกินจริงถึงผลลัพธ์การทดลอง แต่จะต้องประเมินและตีความข้อมูลอย่างถูกต้อง สภาพแวดล้อมที่นักวิจัยส่วนใหญ่ทำงานอยู่ ส่งเสริมให้เกิดการล่อใจและการตอบแทนสำหรับการกล่าวเกินจริงถึงผลลัพธ์การวิจัย นักวิจัยในสถาบันการศึกษาจะต้องเผยแพร่ผลของการวิจัยที่สำคัญ เพื่อให้ได้รับตำแหน่งประจำในมหาวิทยาลัย หากการทดลองไม่ประสบความสำเร็จก็มักจะเกิดความอยากที่จะแก้ไขผลการทดลอง เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ตามที่ต้องการ แม้แต่สำหรับนักวิจัยในสภาพแวดล้อมอุตสาหกรรม หรือคณะอาจารย์ที่ดำรงตำแหน่งอยู่แล้ว การแสวงหาชื่อเสียงหรือความปรารถนาที่จะเป็นคนแรกด้วยผลลัพธ์ใหม่ๆ อาจดูน่าตกใจ และอาจนำมาสู่การปลอมแปลงข้อมูลได้ บ่อยครั้งที่การนำผลิตภัณฑ์ใหม่เข้าสู่ตลาดทำให้วิศวกรทดสอบต้องบิดเบือนข้อมูล
สิ่งสำคัญคือต้องสังเกตความแตกต่างระหว่างการหลอกลวงโดยเจตนา และผลลัพธ์หรือการตีความที่ไม่ถูกต้อง บางครั้งผลลัพธ์จะถูกตีพิมพ์เมื่อ หากทำการวิจัยเพิ่มเติมพบว่าไม่ถูกต้องสถานการณ์ดังกล่าว ไม่ถือเป็นปัญหาทางจริยธรรมเว้นแต่ไม่เคยมีการนำเสนอผลลัพธ์ที่ชัดเจน แต่ประเด็นนี้บ่งชี้ว่ามีการเอาใจใส่เป็นพิเศษจะต้องดำเนินการก่อนที่จะมีรายงานผลในเบื้องต้น นอกจากนี้ยังมีความสำคัญที่จะต้องให้เครดิตอย่างเหมาะสมแก่ทุกคนที่เข้าร่วมในโครงการวิจัย ไม่ค่อยมีการวิจัยที่ดำเนินการโดยนักวิจัยคนเดียวที่ทำงานในห้องทดลองเพียงลำพัง โดยทั่วไปแล้วการมีส่วนร่วมของบุคคลอื่น ๆ ควรได้รับการยกย่องสำหรับการมีส่วนร่วมของพวกเขา เช่น การอภิปรายหรือการแนะนำ การสร้างอุปกรณ์การทดลอง หรือความช่วยเหลือที่สำคัญในการทำการทดลองหรือการตีความข้อมูล การโกงและการหลอกลวงในการวิจัยเป็นเรื่องที่น่าดึงดูดใจที่คิดว่าการฉ้อโกงและการหลอกลวงในการวิจัยนั้นเกิดขึ้นไม่บ่อยนัก และเกิดขึ้นโดยนักวิทยาศาสตร์ระดับล่างเท่านั้น แต่การรับรู้เช่นนี้ไม่เป็นความจริงอย่างแน่นอน มีตัวอย่างมากมายของนักวิทยาศาสตร์ที่มีชื่อเสียงและได้รับรางวัลโนเบลด้วยซ้ำที่ขาดวิจารณญาณทางจริยธรรมเกี่ยวกับการวิจัยของพวกเขา ตัวอย่างเช่น โรเบิร์ต มิลลิแกน เป็นนักฟิสิกส์จากมหาวิทยาลัยชิคาโกที่ได้รับรางวัลโนเบลสาขาฟิสิกส์ในปี 1923 จากการทดลองที่วัดประจุไฟฟ้าของอิเล็กตรอน
การหาค่าประจุและมวลของอิเล็กตรอนกันนะคะ โดยนักวิทยาศาสตร์ที่ทำการทดลองก็คือคนนี้เลยมิลลิแกน ซึ่งการทดลองของเขาก็มีชื่อว่า Millikan Oil Drop Experiment หรือเราแปลเป็นภาษาไทยว่าวิธีเม็ดน้ำมันของมิลลิแกน อุปกรณ์ที่มิลลิแกนใช้ในห้องวิทยาศาสตร์ในห้องทดลองนะคะ ก็จะเป็นรูปร่างหน้าตาแบบนี้เลย เป็นของแท้ของจริงที่เขาใช้ ก็จะเป็นลักษณะที่มองแล้วเนี่ยเหมือนจะทำมาจากโลหะเนาะ แล้วก็มองไม่เห็นข้างในว่ามันเป็นยังไงค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเข้าไปดูข้างในแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นรูปแบบที่พี่วาดนี้เลยนะคะ ทีนี้เรามาดูกันว่ามันประกอบไปด้วยอะไรบ้าง ตรงนี้จะเป็นที่ฉีดละอองน้ำมันนะคะ แล้วเขาก็จะเอาน้ำมันใส่ไว้ตรงนี้ แล้วก็บีบตรงนี้ชิบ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 เหมือนกับฉีดที่ฉีดน้ำยารีดผ้าเรียบตอนรีดผ้านะคะ แล้วก็ส่วนถัดมาก็จะเป็นแหล่งกำเนิดรังสี X ตรงนี้จะเป็นผลิตรังสี X แล้วรังสี X ก็จะพุ่งมายิงอากาศที่อยู่ภายในอุปกรณ์นี้นะคะ และส่วนสุดท้ายก็จะเป็นกล้องส่องดู เอาไว้ให้มิลลิแกนส่องดูเม็ดน้ำมันที่มันอยู่ข้างในตรง
ผลงานของเขาได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวาง แต่ภายหลังมีหลักฐานว่าเขาตัดข้อมูลบางส่วนออกไป แม้ว่าการตัดข้อมูลนี้จะไม่เปลี่ยนแปลงข้อสรุปหลักของเขา แต่มันทำให้ผลลัพธ์ดูแน่นอนขึ้น ซึ่งถือเป็นประเด็นด้านจริยธรรมในรายงานผลการวิจัย
การวิเคราะห์ประเด็นจริยธรรมที่เกี่ยวข้องกับงานวิจัย วิธีที่ง่ายที่สุดในการกำหนดแนวทางจริยธรรมที่เหมาะสมในการทำวิจัยและการทดลอง คือการอ้างอิงถึงจรรยาบรรณของสมาคมวิชาชีพด้านวิศวกรรม โดยจรรยาบรรณเหล่านี้มักกำหนดให้วิศวกรต้องซื่อสัตย์ในการรายงานผลการทำงาน และให้เครดิตกับผู้ที่มีส่วนร่วมในงานนั้น ยกตัวอย่างเช่น จรรยาบรรณของสมาคมวิศวกรเคมีแห่งสหรัฐอเมริกา American Institute of Chemical Engineers
Members shall treat fairly all colleagues and coworkers, recognize the contributions of others and issue statements and present information only in an objective and truthful manner.
นั่นคือ สมาชิกต้องปฏิบัติต่อเพื่อนร่วมงาน และผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องอย่างยุติธรรม และยอมรับในความสำเร็จและการมีส่วนร่วมของผู้อื่น รวมถึงออกแถลงการณ์และนำเสนอข้อมูลด้วยความซื่อสัตย์และเที่ยงธรรม ข้อกำหนดเหล่านี้สามารถนำไปใช้ได้กับทุกกิจกรรมในวิชาชีพวิศวกร ไม่ว่าจะเป็นการวิจัย การทดลอง หรือการทดสอบก็ตาม
มีทฤษฎีจริยธรรมหลายแนวคิดที่สามารถนำมาใช้วิเคราะห์ประเด็นด้านการวิจัยได้ ไม่ว่าจะเป็นลัทธิประโยชน์นิยม หรือจริยธรรมว่าด้วยสิทธิและหน้าที่ อย่างไรก็ตาม การพิจารณาประเด็นด้านการวิจัยผ่านแนวคิดจริยธรรมและคุณธรรมอาจเป็นแนวทางที่ง่ายที่สุด หนึ่งในคุณธรรมสำคัญคือความซื่อสัตย์ ซึ่งช่วยเสริมสร้างความไว้วางใจและเสริมสร้างความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างบุคคล และในทางตรงกันข้าม หากปราศจากความซื่อสัตย์ย่อมนำไปสู่ความสงสัยและความไม่ไว้วางใจ ผู้คนมักไม่ต้องการคบหาหรือร่วมงานกับบุคคลที่ไม่มีความยุติธรรมหรือไม่มีความน่าเชื่อถือ การอ้างผลการทดลองที่เป็นเท็จถือเป็นตัวอย่างการกระทำที่ขาดความซื่อสัตย์ได้อย่างชัดเจน ดังนั้นเราควรเสริมสร้างคุณธรรมด้านความซื่อสัตย์ทั้งในตนเองและผู้อื่น โดยตามหลักจริยธรรมคุณธรรมแล้ว การรายงานผลการทดลองที่ไม่ถูกต้องถือเป็นการกระทำที่ไร้จริยธรรม และนอกจากนี้ การไม่ให้เครดิตแก่ทุกคนที่มีส่วนร่วมในโครงการ ก็ถือว่าเป็นการกระทำที่ไม่ซื่อสัตย์ต่อผู้อื่นเช่นกัน และตามหลักจริยธรรมคุณธรรม การกระทำเช่นนี้จึงเป็นสิ่งที่ไม่อาจยอมรับได้ Pathological Science Self-deception เป็นหนึ่งในอุปสรรคที่ใหญ่ที่สุดต่อการทำงานวิจัยหรือโครงงานทดลองให้ประสบความสำเร็จ Self-deception ในงานวิจัยเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้บ่อยในหลายสาขาของวิทยาศาสตร์ และเคยนำไปสู่กรณีที่เป็นที่รู้จักกันดีในประวัติศาสตร์ ในปี 1953 นักเคมีผู้ได้รับรางวัลโนเบล เออร์วิง แลงมิล เออร์วิง แลงมิล นักฟิสิกส์ที่มีชื่อเสียงซึ่งทำงานที่ General Electric Research Laboratories ได้ตั้งชื่อปรากฏการณ์นี้ว่า Pathological Science ได้ประดิษฐ์คำว่า Pathological Science ขึ้นระหว่างการประชุมที่ห้องปฏิบัติการวิจัยโนลส์ โดยเขาอธิบายว่า Pathological Science คือ วิทยาศาสตร์ของสิ่งที่ไม่เป็นจริง ซึ่งไม่ใช่การหลอกลวง หรือ Pseudoscience แต่เป็นการวิจัยของนักวิทยาศาสตร์ที่ตั้งใจดี ซึ่งถูกนำทางไปผิดด้วยอคติทางจิตใจและความปรารถนาของตนเอง การสังเกตของแลงมิลได้สะท้อนถึงชุมชนวิทยาศาสตร์ และกลายเป็นบทเรียนเตือนใจที่มีเสียงสะท้อนตลอดหลายทศวรรษถึงวิธีที่นักวิทยาศาสตร์ที่มีความสามารถที่สุดยังสามารถหลงไปจากความจริงได้จากการหลอกลวงตนเอง
คุณสมบัติ 6 ประการของ Pathological Science ที่เออร์วิง แลงมิลได้นำเสนอ 1. ผลกระทบที่มีความเข้มข้นต่ำมาก ผลลัพธ์ที่สังเกตได้ไม่สัมพันธ์กับความเข้มข้นของตัวการที่ทำให้เกิดขึ้น ซึ่งขัดแย้งกับกฎฟิสิกส์ทั่วไป 2. ผลกระทบใกล้ขีดจำกัดการตรวจจับ ต้องการข้อมูลจำนวนมาก และมักจะมีการปรับค่าที่ไม่สอดคล้องเพื่อให้เข้ากับทฤษฎีที่ต้องการ 3. การกล่าวอ้างถึงความแม่นยำสูง แม้จะมีการอ้างถึงความแม่นยำ แต่ผลที่ได้ขัดแย้งกับข้อมูลที่พิสูจน์ได้จริง 4. ทฤษฎีขัดแย้งกับประสบการณ์ที่ผ่านมา ทฤษฎีที่นำเสนอมีความมหัศจรรย์ แปลกใหม่ แต่ขัดแย้งกับสิ่งที่เคยรู้มาก่อน 5. การโต้แย้งด้วยข้ออ้างเฉพาะหน้า ข้อโต้แย้งมักถูกคิดขึ้นมาอย่างเร่งรีบ โดยขาดการวิเคราะห์ที่รอบคอบ 6. จำนวนผู้สนับสนุนค่อยๆ ลดลง เมื่อเวลาผ่านไปจำนวนผู้สนับสนุนจะลดลงเรื่อยๆ จนเรื่องที่ทำการทดลองนี้จะถูกลืมไป Pathological Science ไม่ได้เกิดจากความไม่ซื่อสัตย์ แต่เกิดจากการขาดความเข้าใจและการหลอกตัวเอง การวิจัยที่ดีต้องการความเป็นกลางและความรอบคอบ โดยไม่ควรยึดติดกับชื่อเสียงหรือความโดดเด่น แต่เน้นที่การค้นพบความรู้ใหม่ที่เป็นจริง